อยากที่จะบูชาเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในการปลุกเสก
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านจ้า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ FC สวัสดีนะคะ
ต้อง
พามาดูการรวมตัวกันของน้องช้าง 108 เชือกค่ะว่า
นครศรีธรรมราชครับนี่ฮะ ร่วมบุญสร้างเจดีย์ศรีลังกานครจังหวัดนครศรีธรรมราช
พิธีพุทธาภิเษกนะคะพิธีพุทธาภิเษก
เป๊ะไหม
โอ้
พอพูดถึงเรื่อง
จากพี่มอนแม่บัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะพาไปหาพี่มอนแม่บัวจ้ะ
คนลุกมันจะลุก เหงื่อหนาวมันจะออกทั้งตัวเลยแล้วมันจะพูดได้ทันทีเลย
พิธีพุทธาการรวมตัวกันของช้าง108เชือกนะคะนี่จ้ะ
ความกันฮะ ตอนนี้หลายๆท่านที่ได้ยินเสียงของเราทั้งคู่นะครับวันนี้นะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมการนะครับในการที่จะเตรียมเครื่องบวงสรวง
คุณไรมอนกับแม่บัวทองของเราก็มานะคะ โอ้คืนนี้มีหนังบ่นี่
ซึ่งเครื่องบวงสรวงจะเป็นของสด ของสดทั้งเซ็ตนะครับผมนะและตอนนี้นะครับทีม
อาดาโอ้ดาดาโอ้ดาดาไม่ใส่แยง
ควานช้าง
ใส่แยงแต่ไรมอนกับบัวทอง
กำลังจะเตรียมอ้อย หญ้าสดสดอ้อยสดสดเพื่อเตรียมให้ช้างที่มาร่วมงานในครั้งนี้ว่าอย่างไรครับคุณนาริครับ
โอ้ มีพระคุณเจ้าร่วมพิธี 300รูปนะคะ300รูปจากเกจิอาจารย์เก้า
ให้ใครยกมือนิดนึง
มีหนังน่าจะมีหนังคืนนี้ <laughs> อาจจะมอนๆนะคะนี่จ้ะ
เดี๋ยว เราจะเช็คนะครับแต่ละจุดนะครับวันนี้เราจะมีการถ่ายทอดสดนะ OB นะครับมีการถ่ายทอดสดทาง OB
ซ้ายมือน้องไรมอนตรงกลางไอด้าแล้วก็ขวามือสุดแม่บัวทองนะคะนี่จ้ะ
นะ เห็นตรงนี้ฮะโอ้โห ตั้งโต๊ะเหรียญฮะ
พอไอ้ฮับเบาะเท
ตอนนี้กำลังเดินมาประมาณ50จะวิ่งครับจะวิ่งครับ
ไอ้ฮับเบาะเท เห็นบ่
อย่าตั้งใจนะฮะ
บ่
อย่าแก้มาตรงนี้ฮะเขาบอกว่างานพิธีต้องเป็นอย่างนี้ฮะอย่าไปเครียดฮะต้องคึกคืนคึกคืนแต่ยิ่งใหญ่ฮะ
เห็นเนาะ บ่ บ่ จ้ะคุณพ่อคุณแม่อามอนมอน อามอนมอนใส่แยง
เข้ามางานนี้
ไอ้ส้มบ่
และความยิ่งใหญ่ของช้าง โอ้
ชมบ่นะหนูไอ
ช้างสักครับช้างสักโอ้โห ขนลุกเลย นี่ฮะ
จ้ะนี่
นี่แหละ
ช้าง108 เชือกนะคะว่า
โดยนี่มาจากอเมริกาครับทีนี้มาจากอเมริกาฮะ ไม่ตกใจฮะช้างเข้าทีมฮะ
ยังไม่ไลฟ์สดนะคะขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปก่อนจ้าเดี๋ยวเริ่มพิธีถึงจะ
แม่ครับจอเหรียญด้านนี้เลยแม่
ไลฟ์นะคะว่าอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเส้นเขานะคะ
จ้า
ขออนุญาตไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเส้นจ้านี่
โอ้
ไปดูเครื่องบวงสรวงนะคะขออนุญาตพูดผิดจ้าขอทานนะคะไปดูเครื่องบวงสรวงนะคะ มีอะไรบ้างจ้า
พี่มอสครับ
โอ้นี่พระ
สัตว์บอกว่าที่ชาตินะครับคนช้างนำช้างเข้ามาสู่ขบวนพิธี
หมอช้างหมอประกำช้างนะคะนี่จ้ะ
ในแต่ละจุดจะมีช้าง ยังไง เอาไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นการถ่ายรูปน้องช้างก่อนเพื่อความสวยงาม
อย่างนี้ครับน้องหมอจากเมื่อวานที่ประชุมนะ
ครับผม ค่ะ
จะมีช้างอยู่ด้านหลังปะรำพิธีตรงจุดโน้น12 เชือกแล้วก็จะนี้เลยยาวไปโน่น
จะมีหมดเลย
โดยจะมีจากตรงนี้มุมสูงและจะลงหน้าอย่างนี้คือพื้นที่สบาย
ทั้งหมดก็แหละ
ใช่
แต่ว่าประเด็นคือเริ่มแรกเนี่ยเพื่อความที่ช้างเพราะ
ใช่
นี่อันนี้คือบริเวณวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ
โอ้ราคายากเหรอ
วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางจะมาทำพิธีที่วัดแจ้ง
ทีช้าง ก็อร่อย
โอ้โห
สว่างบ้านตากลางนะคะ
ยาก
อันนี้เครื่องบวงสรวงนะคะ
ก็มาที่กันไม่ถูก
ขอบคุณทุกท่านเครื่องบวงสรวงจ้ะ
ไม่เห็นเรื่องอู่ก็อร่อยมากแสดงว่าสดจริงๆ
มันหวานนะ
มีพระคุณเจ้าร่วมในพิธี
ใช่ใช่เนี่ยเขาจะวางให้ช้างยืนแต่ละจุดเขาจะ
300 รูปนะคะว่า 300
ใช่ใช่
นิ่งไง
รูปจ้ะ
ใช่
อ่ะนะครับย้ำ
อ่ะ ย้ำเรื่องจองเหรียญนิดนึงเผื่อใครที่ได้ยินเสียงเราสองคนนะคะวันนี้โอ้วิลาสิริรัตนมงคลกุลนะคะพี่ชาติค่ะ
โอเคครับผม ครับจีวรกิตพลวิเวชวินนะครับวันนี้เราได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับมาเป็น
พิธีกรตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของพิธีในวันนี้นะครับย้ำนะครับงานนี้คือพิธีเทวาพุทธาภิเษกนะครับเหรียญพระอินทร์และพระพรหมย้ำนะครับเหรียญพระอินทร์และพระพรหมรุ่น นะครับผมเทวาบันดาลทรัพย์นะครับผมนะ
แค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าเทวาบันดาลทรัพย์และพิธีครั้งแรกในประวัติศาสตร์คือกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะใครที่สนใจอยากจะจองเหรียญนะคะเดินมาหาน้องหมีนะคะ
โอ้โห ครับผม ครับ นี่เลยจุดนี้เลยจุดนี้เลยที่ผมยืนอยู่ทั้งคู่ฮะ
จุดที่โอกับพี่ชาติยืนอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าพุทธาภิเษกเรียบร้อยขออนุญาตบอกนะคะว่าเหรียญจะมาในราคาปกติ
เป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่าหลังจากปลุกเสกทุบบล็อกทิ้งราคาเหรียญจะดีดขึ้นทันที
นะคะ ใช่ค่ะคือเอาง่ายๆโอ้จำได้เหรียญหนึ่งเพราะว่าจองไปนะคะตอนนี้ถ้าจอง700
ฮะ
บาทแต่ว่าถ้าพุทธาภิเษกแล้วเหลือเพิ่มเป็น 2,500 อันนี้คือหลังจากพุทธา
โอ้โห รุ่นนี้ใช่ไหม
รุ่นมีหลายสีเลย
มาแล้วฮะช้างพิธีหัวหน้าฮะช้างพิธีมาแล้วฮะโอ้มาแล้วเริ่มแล้วฮะ
พี่บอกบันดาลทรัพย์
เชือกนะครับช้างที่จะล็อตแรกนะครับขอพี่สุชาตินะครับผมนะจัดขบวนมาล็อตแรกนะพี่ชาติเนาะอันนี้คือหมอประกำช้างมาแล้วครับชุดนี้นี่สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับหลายๆครับผมเนาะ
สุชาติ ค่ะ
ภาษา เริ่มออกมาอีกสำเนียงหนึ่งแล้วโอ้ พระเดชพระคุณท่านนะครับผมมาแล้วนะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับ
ขออนุญาต <laughs> ใช้เสียงโฆษกบรรยายเลยนะคะขออนุญาต
พระอาจารย์บารมีสุร
ค่ะ
ยุทโธนะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับผมซ่อนเพชรนะครับผมนะ
ขออนุญาตใช้เสียง โฆษกในพิธี บรรยายเลยนะคะ
นี่ฮะ ทั้งแก้วทั้งเพชรฮะอยู่ในวัดนี้
เดี๋ยวจะรบกวนนิดนึงค่ะ พี่หนุ่มมาให้หนูแจ้งว่า แหมมันเป็นเรื่องที่ให้หนูประกาศซะด้วยสิ
โอ้คุณพ่อคุณแม่จ้ามีแต่ช้างหล่อๆเลยนะคะช้างงาจ้ะ
ไม่เกี่ยวหรอกรบกวนควานช้างนะคะถอดเสื้อด้วย
เออ
เพื่อความสวยงาม
โอเค
เออควานช้างถอดเสื้อ
มีตอนถ่ายรูปนะคะขออนุญาตนิดนึง
<laughs>
ควานช้างนะฮะ
ควานช้างที่ร่วมพิธีถอดเสื้อนะคะว่าจ้ะ
ถอดเสื้อ
ไม่ใช่โออยากดูคนเดียวนะคะ
แล้วก็พางรายให้สวยงาม นะครับ
เป็นการถ่ายรูปที่สวยงามนะคะตอนนี้ช้างกำลังจะเดินมาที่หน้าพิธีแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ใครที่อยู่ในงานแล้วอยากจองเหรียญโอ้ย้ำก่อนนะเพราะเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลย
ครับ นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์ดังฮะของช้างสุรินทร์นี่มานี่หมดแล้วเนี่ย
ตายละ
มารวมอยู่นี่ใช่ไหมวันนี้ถือว่าเป็นวันยิ่งใหญ่ของสุรินทร์ฮะนี่ฮะ
ค่ะ
ยูทูบเบอร์ช้างของสุรินทร์มารวมตัวกันที่นี่ครับ นะครับผมนะสุดยอดครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับผมนะร่วมอธิษฐานจิตนะครับให้
ใช่ค่ะ เรามาร่วมอธิษฐานจิตด้วยกันนะคะมีช้างขนาดนี้คุณคิดว่าในเรื่องของบารมีจะขนาดไหน
ดูฮะ
แล้วก็ไม่มีหลวงพ่อมานะคะหลายรูปมาก
พระเดชพระคุณท่านมาเยอะมาก
พระสงฆ์แบบใช่
โอ้ฮะดู
มาร่วมพุทธาภิเษกเลย
พอช้างเขาเข้ามาเข้าขบวนเห็นไหมฮะพอเขายืนเป็นแถวแล้วสวยงามมากฮะ
สวยมาก ดูสิ
โอ้ยตายแล้ว
นี่สีชมพูนี่คือตรงกับวันเกิดน้องนะ น้องวันอังคาร
ช้างเผือกสีชมพูจะขึ้นไปอยู่ด้านบนเห็นไหม จะขึ้นไปอยู่ด้านบนฮะ
ช้างเผือกสีชมพูนะคะว่า
ต้องบอกนะคะว่าเป็นพิธีกรรมที่มีช้างมากที่สุดในประเทศไทยย้ำนะคะ
ช้าง108 เชือกนะคะทั้งหมดจ้ะ
เป็นการที่มีพิธีกรรมแล้วก็มีช้างมากที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เห็นในวันนี้อะไรเอ่ย
จ้า
อ่ะ
จ้า
เราสรุปจุดนะครับผมกับน้องโอจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมนะ
เพื่อที่ให้ทุกคนมาจองเหรียญด้วยเพราะตรงจุดนี้จะมีน้องท่านหนึ่งนะคะน้าบีนะคะคอยรับพี่ๆนะคะที่จองไม่ทันในเพจ
ด้วย
อย่าลืมนะเดี๋ยวพุทธาภิเษกเสร็จคือราคาปรับมาปกติแล้วนะคะ
ครับ
โอ้พาย
แล้ว
โอ้โ
ออมสิน
ก็มี
ห
โอ้ออมสินทำไม
เขาเรียกเซียนพระใช่ไหม
ใช่
ก็มารับพระเยอะเลยเหมือนกันนะคะที่นี้ก็
โอ้ยทำไมโอ้ยสง่างอนจังเลยจ้ะ โอ้เอกสิทธิ์กับพายปองนะคะนี่
จองไว้เป็นลังอะค่ะ
ครับผม
นะคะจองไว้เป็นลัง
วันนี้เป็นวันรวมเซียนพระครับผมนะ
ค่ะ
ครับโอ้โหเห็นช้างเยอะๆเลยโอ้โห
โอ้ทางนี้ออมสิน
ผมอยากไลฟ์สดจังเลยนะโอ้นะ
ไม่น่าจะทันนะเราอ่ะเดี๋ยวต้องขอ
เราไม่น่าจะทัน
ตามไปขอภาพแล้วกันใครที่ถ่ายไว้
นะ
การรวม
โอ้โห
อะขอเยอะ
ตัวของช้าง108 เชือกนะคะแล้วก็พระคุณเจ้า300เชือก 300 รูปจ้ะ
นะฮะ ดูฮะความยิ่งใหญ่ฮะสุรินทร์เมืองช้าง มรดกโลกครับผมที่เดียวในโลกครับ
300 รูปนะคะ
ที่เดียวในโลกแล้วตรงนี้เหมือนกันนะคะเป็น
แล้วก็เกจิอาจารย์ ทั่วทุกภาคนะคะ
ครับ
พิธีกรรมที่มีช้างมากที่สุดในประเทศไทยนะคะเรียกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ว่าจ้ะ
ครับ
เลยนะคะทุกท่านที่มาถือว่าโชคดีมากๆใครที่ไลฟ์อยู่อยากชวนหลวงพ่อแดงสวัสดีค่ะกราบนมัสการสวัสดีว่าพูดผิด
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่มาฮะหลายองค์เจอวันนี้
ตอนนี้ช้างกำลังเดินมาแล้วนะคะ
โอ้โห
โบสถ์วัดโบสถ์สร้างใหม่นะคะวัดบ้านตากลางจ้ะ
นะอะไรนะช้างขึ้นเลยเรียบร้อยแล้ว
ใครที่ไลฟ์อยู่นะคะอยากจะเชิญพี่ๆน้องๆอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะโบสถ์วัดบ้านตากลางกำลัง
โอ้โห
มาได้เลยยังทันนะคะรีบมานะคะ
สร้างนะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ท่านคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเห็นแล้วก็มีความประสงค์อยากต้องการสร้างโบสถ์เชิญนะคะ
สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ นะฮะอันนี้เป็นแค่ช่วงรอนะครับประกำช้างนะครับที่เป็น
วัดบ้านตากลางของเราจะวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ เรา
พ่อปู่พ่อย่านะครับมาแล้วนะฮะนี่ฮะ
มีงานบุญเดือนหกบวชนาคช้างทุกปีนะคะประมาณช่วงเดือนพฤษภานะคะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นการสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นนะ
ขึ้น 13 ค่ำ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมาบังคับช้างได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมาเขาเรียกว่าเป็นควานช้างได้จะต้องสืบทอดสายเลือด
เดือน 6 ของทุกปีจ้ะ อาจารย์ งานบวชนั้นเราสม ทบคะแนนรวบรวมสร้างโบสถ์นะคะจ้ะ
ประกำช้าง
รบกวน
อันนี้จ้ะ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
อาจารย์นี่สวยงามนะคะโบสถ์จ้ะ
ไอ้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่าไปยุ่งกับท่านนะหมายถึงควานช้างที่นั่งอยู่บนคอช้างเนี่ย
โอเคควานช้างรบกวนถอดเสื้อเลยนะคะ
น้องโออยากเห็นซิกแพคฮะ
อาจารย์คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านคะ
ตอนถ่ายรูปเพื่อความสวยงาม
อาจารย์
โอ้
หลังจากถ่ายรูป
สำหรับคลิปนี้
ย
เสร็จอยากจะใส่เสื้อก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตฝากคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อ FC ทุกท่าน
มีความสุขครับ
แต่ว่าเชื่อว่า
ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้
ชีวิตอยู่นี่นะ
ร้อน
เจอกัน
โอนะ
คลิปต่อไปจ้า
ค่ะ
จะเห็นช้างรวมตัวกันอย่างนี้ยากมากโอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอความ
โอ้ไม่เคย
้ย
กรุณาช่วยกดไลค์กด
เห็นโอ้พูดนี้เลย
สุด
แชร์
ไม่เคยเห็น
ยอด
กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณ
แล้วโอ้มาสุรินทร์นี่ครั้งแรก
โอ
ค่
เลย
้นะฮะ
ะ สวัสดีค่ะ
มา